เมื่อเมื่อกี้นี่หยุดคุยกับ หยุดคุยกับคุณตาข้างบ้าน อืม แกออกมาทักทายเราก็เลยหยุดวิดีโอไว้ก่อน ก็เลยกลายเป็นคลิปมาตัดต่อเลยทีนี้ปกติไม่ชอบตัดต่อนะพี่น้อง อืม ปกติฉันไม่ชอบคลิปตัดต่อนะ ขี้เกียจตัดต่อนะมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าแค่มารวมกันเฉยๆแต่ว่าเราไม่ชอบที่มันเห็นบาร์โค้ดเอ้ยที่มันเห็นไอเออที่มันเห็นเออเออเห็นอะไรนะเห็นโลโก้มันนะแต่มันก็มีวิธีทำอะไรไม่เห็นแต่ฉันก็ไม่ไม่ขยันขนาดนั้นอืมมาหาบางเห็ดบางหันหมาแมวน้ำกลนอยู่พ่อใหญ่นั่นมาคุยน้ำกันเลย มันก็เลยหนีไปเลยเพิ่นถามว่าเจ้าพ่อเฮ็ดอันมอโรมาเรว่าฉันมอโรมาเรอะไรแล้วว่ายังไม่เจอปีที่แล้วนี่ฉันเจอแล้วก็เลยว่าพี่น้องเห็นไหมนี่เห็นบ่นี่ทางเข้าบ้านข่อยเห็นบ่นี่พี่น้องนี่ฝั่งฝั่งข้างนี้เนี่ยนะจากหน้าบ้านตรงถนนนู้นนี่ฝั่งนี้ของของของพ่อใหญ่ของของฉันนั่นแหละของของแฟนแกดูแลฝั่งนี้ฉันดูแลฝั่งผลไม้อ่ะเริ่มจากตรงต่อจากบ้านแกนั่นแหละแต่ฝั่งนี้นะของเรายาวไปจนถึงหน้าบ้านเอ้ยยาวไปจนถึงติดถนนนั่นแหละนี่มันมันจะแหว่งมาตรงนี้ไงมันจะแหว่งตรงสวนผลไม้นี่อืมอีหยังต้นดอกอีหยังดอกอีหยังมันเพิ่นถามว่าอันฉันเห็นเธอน่ะนั่นย่างทุกมื้อทุกมื้อว่าสั่นพ่อใหญ่ <laughs> ก็เลยว่าฉันทำอันคลิปฉันถ่ายคลิปฉันถ่ายวิดีโอก็เลยอ๋อฉันว่าอืมฉันถ่ายคุยวิดีโอคุยกับเพื่อนด้วยฉันเลยวางสินะฉันต้องถ่ายทุกวัน อืมเพิ่นว่าฉันก็ว่าอยู่เธอคุยกับผู้ใดว่าสั่นเออฉันคุยผู้เดียวฉันเนี่ยนะโอ้ผู้นั้นรถนี่ผู้นั้นรถอยู่หน้าหน้าถนนถนนมันจะมาทางนี้พี่น้องละนี่เด้อหน้าบ้านฉันนู้นใช่ไหมมันจะมาทางนี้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 นะก็จะเป็นทางรถไฟตรงนั้นข้ามทางรถไฟแล้วก็ตรงโน้นแล้วก็อ้อมไปบ้านแดงตรงนั้นน่ะเออ มันก็บ่มีเห็ดเว้ย รอบนี้มันก็บ่มีหยังเบิ่งพี่น้องก็เลยสาดส่องให้เบิ่งตั้งแต่ ให้ดูวัวเนาะ ฝั่งโน้นสาดส่องโอ้ยอีหยังละไม้หักสิ อืมเอาแม่นข่อยถีบมัน อืม ไอ้เหมียวไปไหนน้อเหมียว มันก็บ่มีเห็ดว่ะพี่น้องข่อยคืออยากพ้อแท้ ต่อแต่มันต่อแต่มันต่อแต่ ปกตินี่บ่อัน อันมันก็เกิดเที่ยเดียววะ เงาเห็ดอะเนาะ เห็ดคอนสนอันที่ว่าเหลืองๆอะนะบ่แม่น แบบขายาวๆเห็นน้ำผึ้งเออเห็นน้ำผึ้งอันป้าเอ็มว่าแล้วเนาะ เออ แต่ว่าถ้าเห็ดขอนสนข่อยอยู่หน้าอยู่ข้างเฮียนข่อยนั่นล่ะ ต้นเตี้ยๆจะป้อโอ้แซ่บอันนั้นน่ะแซ่บ แต่เขาสิบ่ได้เกิดเป็นกอเขาจะไม่เกิดเป็นกอแบบนี้นะ แต่แต่ว่า มันก็เอิ้นเห็ดขอนสนนั่นล่ะแต่ว่าแซ่บคือหยังนี่พี่น้องแต่เขาจอบอยู่เดียวนี่ มันพฤศจิกาแล้วเด้มันสิบ่มาโอ้ยหมากวอนัดหลายหลายไอ้ไอ้พ่อใหญ่อันนั้นถามว่าอันนะ <laughs> ข่อยบอกเพิ่นว่าบักวอนัดข่อยมากมากเพิ่น เพิ่นว่าอันอัน แต่คิดซื้อมันบ่ออกแล้วว่าโอ้อีนายนี่คงสิเป็นบ้าแล้วคงสิว่าน่ะพี่น้องอีหยังน้อนัดนัดน่ะว่าซั่น อันนั้น <laughs> แล้วก็หัวขวนเด้ บัดนี้แล้วเราแล้วเราคิดออกแล้วก็อ๋อบอกไอ้ว่านัดบอกว่าซั่นเออเออซั่นดอก โอ้ ข้อยก็เป็นไห้เด้พี่น้องคิดซื้อมันบ่ออกพ่อใหญ่หัวขวนว่าซั่น อีอีตาข้างบ้านนี่แกหัวเราะแกก็ทักทายดีอยู่ถ้าแกถ้าแกเห็นเราเนี่ยแกรีบวิ่งเข้ามาหาเลยแหละ แล้วเราก็คุยเรื่องบ้านเรื่องอะไรกันนะเนาะ แกก็บอกว่าแกน่ะ แก แกก็จะแกก็ทำบ้านเหมือนกันเราไม่รู้เจตเจตนาของแกนะ เพราะว่าปีแกก็ติดหิมะเหมือนกันนี่แกก็ติดหนาวเหมือนกันแต่ตอนนี้ฉันเริ่มจะทำเรื่องไอ้ เรื่องไอ้ฟืน ต้นไม้ที่ฉันไปตัดมาเนี่ยมันขวางทางไอ้ ติดติดสวนผลไม้เธอน่ะ เดี๋ยวฉันจะไปตัดออกนะว่าสันเนาะเออ เดี๋ยวให้ฉันรบกวนหน่อยนะเออไม่เป็นไรแล้วแต่ตามสบายเพราะฉันไม่ได้ใช้พื้นที่ก็เลยว่าเนาะพี่น้องอืม อืมเดี๋ยวฉันจะไปเอาออกแล้วว่าเออไม่เป็นไรจ้า ประมาณนั้นข่อยก็เลยว่าไม่เป็นไรตามสบายเจ้ามีเวลาเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดโลด เพราะว่าฉันไม่ได้ใช้พื้นที่ มันเป็นช่วงหน้าอันนะ เดี๋ยวหิมะมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดเนี่ยนะโอ้ยโอ้ยสิไปเอาไม้ออก นี่แล้ว เดี๋ยวจะเอาไม้ออกไปนะโอ้ยเนาะ นี่ ที่เราตัดไปนี่ฉันจะ ฉันสีง่างขึ้นไปฝุ่นตัวนี่บ่เออ เดี๋ยวอันเวลาพ่อจะกวาดหิมะน่ะเนาะ มันก็จะได้สะดวกสบายเพิ่น อืม เพราะว่ารถมันดันหิมะมันก็ ร้อนมันต้องดันเบิดเด้อโอ้ อืม นี่ ห้อยเขาตัดเบิดละพี่น้องนี่เห็นว่า ไม้อย่างนี้เยอะมากเลยเนี่ย ไม้ที่เขาตัด ตัดไปแล้วก็ถ้าจะใช้ประโยชน์ก็ได้ถ้าไม้เนื้อแข็งพี่น้องนี่ ไม้เนื้อแข็งเนื้อแน่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะจับอันนี้ใหญ่ไปจักหน่อยก็ดูโอ้ย โอ้หนักเป็นผีเลย แม่ม หนักคักเด้อดิพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ ตายตายตายสนไม้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้อ นึกว่าสิยกนี่บ่ได้มันต้องเอามาตัดก่อน มาหาเก็บไม้เก็บไหล ออกจากถนนน่ะนะพี่น้องเดี๋ยวหิมะมามัน บ่มีคนมาเฮ็ด ตาคนนั้นน่ะแกก็แก่แกเกษียณ แกเกษียณหก หกสิบห้าหกสิบหกปี เออแกหกสิบหกสงสัยแกเกษียณหกสิบห้าแหละ แกเกษียณปีที่แล้วนี่แล้วแกก็บอกว่า แกกำลังทำบ้านเฮาบ่ฮู้ว่าแกสิอยู่ต่อหรือแกสิขายนะพี่น้อง เออเพราะแกก็อาจจะไปอยู่ ใกล้ๆลูกหลานแกหรือว่าจะไปอยู่ ไสเฮาบ่ฮู้นะพี่น้อง เฮาก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่าเฮาต้องฟ้าวเฮ็ดบ้านให้มันแล้วเด้อนี่ เทื่อแล้วหนีนี่จากเฮาบ่มี <laughs> บ่มีหมู่คุยตลกเด้อพ่อใหญ่นี่เพิ่น ใจดีพี่น้องคุยตลกตลกโอ้ เฮ็ดอีหยังหะเนี่ย ปีกายนี่เฮ็ดปีกเหี่ยวอยู่นี่เด้ คือบ่มีว่าปีนี้ เออผู้ใดเอาวอลนัทมากินเนี่ย อืม หกคักเนาะพี่น้องเนาะ รกมากๆเลยบ้านฉันบ้านคนอื่นเขาไม่รกนั่น น่ะมอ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  เหมือนจะสวยนะ แต่ก็ไม่สวยหรอกมันรกยังไงก็ไม่รู้ เหงาพี่น้อง ไม่ใช่เหงาหรอกฉันง่วง ทั้งเหงาทั้งง่วง <laughs> ต้องหาแบบว่าหา หาเวลาย่างหานะเดินหาเดิน แก้ง่วง บ่ให้หมู่คุยนำเลยอยู่แต่กับหมากับแมววะเนี่ย เออข่อยก็ย่างออกมาหาคุยผู้เดียวข่อย แต่ว่าแมวก็ย่างออกมาเล่นนำอยู่